ผมจะทำกับใครดี
อาจจะเป็นหมอ
ทำกับใครจริงๆถ้าเกิดตอบ
ผมไม่เคยคิดที่จะทำจมูกเลย
จะตอบว่าอยากทำกับตัวเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้คิดจะทำค่ะแต่ว่าในอนาคตถ้าอยากทำ
จริงๆก็ต้องบอกว่าอยากทำกับตัวเอง
จริงๆอยากทำกับตัวเอง
เพราะว่าเรารู้ไงว่า skill ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแก้ตรงไหนได้บ้างนะครับ
แต่ว่าทำตัวเองก็ลำบากอยู่ค่ะ
จริงๆหมอจะบอกว่าคุณหมอที่เนี่ยคนไหนทำก็ได้
หมอตี้หมออะไรเนี่ยเก่งอยู่แล้ว
ชอบทุกหมอเลยค่ะ
ปาร์คไม่ก็หมอตี้แล้วกันเอาเป็นแบบละมุนพอดีพอดี
ทำกับพี่ตี้นี่แหละ
อยากทำกับหมอตี้
ถ้าอยากทำจะให้หมอเชทำ
หมอท่านไหนก็ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็สอนมากับมือแล้วก็เคยเห็นหมอทุกท่านผ่าตัด
แต่ถ้าฟอไปหมอเจียหมอบิ๊กอะไรเงี้ย
พี่ตี้เขามีความประณีตในการทำดีครับ
เพราะว่าแกทำละเอียดแล้วก็แบบว่าเก็บ detail ทุกจุดแต่จริงๆหมอคนอื่นก็เก็บ detail ทุกจุดเหมือนกันนะคะ
เรามี conference กันคือเวลามีปัญหามีเคสยากหรือว่ามีเคสที่น่าสนใจเนี่ยเราเอามาคุยกันในกลุ่มของหมอเราทำให้ skill และคุณภาพเราเนี่ยค่อนข้างจะไปด้วยกันระดับหนึ่งเลือกใครทำก็ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับผม